โอเค ช่างมัน โอเค ในตอนนี้ผมได้เตรียมน้ำยา Heavenly Potion 2 เป็นจำนวน 7 ขวดที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และผมก็ได้ไปตามหาน้ำยา Oblivion Potion เป็นจำนวน 1 ขวด ซึ่งน้ำยานี้เป็นน้ำยาที่เทพมาก เทพที่สุดในเกมแล้ว ซึ่งมันบวกโชคให้กับเรา 500,000%ในการสุ่มครั้งต่อไป โดยที่น้ำยา Heavenly Potion 2 บวกโชคแค่ 200,000 ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน แต่น้ำยา Oblivion มันจะมีความพิเศษคือ มันมีออร่าที่ต้องใช้น้ำยานี้ในการเปิดเท่านั้น ก็จะมีเป็น Memory และ Oblivion ซึ่งผมอยากได้ไอ้2อันนั้น ซึ่งมันหายากมาก ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ก่อนหน้านั้นนะครับ หลังจากที่ผม craft ถุงมือ Exoflag มานะครับ ผมได้สุ่มได้ออร่า Exotic มาเยอะมาก โอ้ ซึ่งโอ้โหหลายอันมากจนผมต้อง auto delete ไว้ แล้วก็ผมก็สุ่มได้ออร่าหลักล้านทั่วไปมาเพิ่มมาเยอะแยะเลย แล้วก็ผมก็ได้รับออร่าบางอันทิ้งไปบ้างแล้ว และที่ผมสุ่มได้มาเพิ่มก็คือเป็นออร่าใหม่ก็คือ 1 ใน 7 ล้าน Celestial Divine ว้าว ซึ่งออร่านี้สวยมาก ซึ่งผมอยากได้มานานแล้ว ตั้งแต่ที่มาเล่นเกมนี้เลย มันสวยจริงๆ ออร่านี้ถึงจะเป็นหนึ่งแค่ใน1ใน 7 ล้านนะ แต่มันสวยมาก สำหรับผมว่ามันสวยดี ต่อมาที่ผมสุ่มได้ก็จะมีเป็น Hyper Broad 1 ใน 7,500,000 โอ้ my god ออร่านี้ผมก็อยากได้เหมือนกัน โอ้ ก็ได้มาแล้ว ตอนนี้ หลังจากที่ผม craft ถุงมือ Exo Flag มา แล้วก็ Celestial สุ่มได้มา2อันเลย โอ้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ โอเค เราจะมาเข้าสู่ช่วงการเปิดน้ำยากันแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะเปิดน้ำยานั้น ผมก็จะไปเก็บ buff ไอ้ตรงนู่น ไอ้ buff ที่ต้องกระโดด parkour โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกเอาผมจะไปกระโดดแล้วก็ไปเอา buff ที่ต้อง parkour ไป แล้วก็ผมก็จะใช้น้ำยาพวก Fortune อะไรพวกนี้ไปด้วย ใช้น้ำยาทั้งหมดเลย และผมก็จะใช้ Rune of Everything ก็คือเป็น rune ที่เราสามารถสุ่มออร่าได้ สุ่มออร่าได้แบบในทุก biome นะครับ ซึ่งในแต่ละ biome ก็จะมีออร่าที่แบบสามารถหาได้ง่ายใน biome นั้นๆ อะไรประมาณนั้น ผมก็จะใช้อันนี้ไปด้วย เพื่อจะได้สุ่มให้ได้น้ำยาที่มันดีขึ้น มา ไป โอเค มา ผมก็จะเริ่มวิธีการสุ่มน้ำยา Heavenly Potion 2 และน้ำยา Oblivion มา ก่อนอื่นผมต้องปิด buff ก่อน เพื่อจะให้ buff มันไม่หาย ผมจะได้กด buff stack buff ได้ มานะครับ ก่อนอื่นผมก็จะใส่ buff ไปเลย Fortune 3 เอ้ย เดี๋ยวก่อน โอเค ใช้ Fortune 3 ปุ๊บ Fortune Spoil 3 Haste Potion ไปด้วย ปุ๊บ มีอะไรให้กดอีก Mix Potion ก็ได้ อันนี้ด้วย เพิ่มให้หมด เพิ่มให้หมด <laughs> ไม่รู้มันเกี่ยวกันหรือเปล่า ผมเพิ่มให้หมด แล้วก็ Rune of Everything โอเค ว้าว โอ้โห ตอนนี้ buff เยอะมาก ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก แล้วก็ผมก็จะใช้ถุงมือ Tide Gauntlet ด้วย เพราะว่าผมจะได้เสร็จ quest อันนี้สักที ซึ่งต้องสุ่มได้โพไซดอนจากการใส่ถุงมือ Tide Gauntlet เอ้ย มา เดี๋ยวผมก่อนอื่นผมต้องสุ่มให้ได้6 roll ก่อน ปึ๊บ โอเค เฮ้ย พร้อมหรือยัง กับน้ำยา Heavenly Potion อ่ะ เริ่มจาก Heavenly Potion ก่อน 1 ขวด กินไปเลย แล้วผมก็จะใช้ buff ตรงนี้ปุ๊บ โอเค แล้วผมก็จะเปิด buff นะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ผมปรับออร่าให้มันโชว์ระดับ 10 ล้านขึ้นไปแล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็ว หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน แล้วก็ 10 ล้าน โอเค มา ผมจะสุ่มแล้วนะ Heavenly Potion ขวดแรกของผม ปึ๊บ โอ้ โอ้เดี๋ยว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 มันได้อะไร เดี๋ยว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 ดูกันนะ มันได้อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ ได้ Twilight 1 ใน 600,000โอ้ย ไม่เป็นไร เรายังมีขวดที่สอง เรายังมีขวดที่สอง เรามีตั้ง7ขวด กดไปเรื่อยๆก่อน ให้มันได้ประมาณนี้ ให้มันได้6 roll อ่ะ มาขวดที่สองปึ้ม แล้วก็กดเปิด เปิด ตื่นเต้นเลย ไปเลย อุ้ย อุ้ย ได้โพไซดอนแล้ว โอเค โอเค ผมได้โพไซดอนแล้ว โอ้ ว้าว เสร็จ quest แล้ว เย่โอเค ได้ถุงมือใหม่มา ว้าว เดี๋ยวผมไปรับถุงมือใหม่ก่อน โอเค ได้พอดีเลย ถุงมืออันใหม่ โอเค โอเค ค่อยๆ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ทำอะไรไม่ถูกเลย ลนลนลนอาจจะพูดตะกุตะกะหน่อยนะครับ ในคลิปนี้ อาจจะแปลกๆหน่อย <laughs> โอเค ผมได้ถุงมือใหม่แล้ว ถุงมือนี้ไปหนึ่งถุงมือที่ได้จาก quest นี้นะครับ นี่ถุงมือ Blazing Tide Gauntlet นะครับ เป็นถุงมืออีกร่างหนึ่งของ Tide Gauntlet นะครับ ว้าว ซึ่งเดี๋ยว buff ผมก็จะมาบอกที่หลังแล้วกัน มา ก่อนอื่นผมขอสุ่มออร่าก่อน เออ มา น้ำยา ใช้เลย น้ำยา Heavenly Potion ขวดที่3 buff กดไปเลยเฮ้ยได้ฮาเดสนะครับ โอ้ ได้ฮาเดส ปิด buff ก่อน ปิด buff ก่อน โอเคฮาเดส สุ่มไปเรื่อยปึ๊บ ได้ฮาเดสมาเฮ้ยผมจะได้หลัก10 ล้าน100 ล้านบ้างไหมเนี่ย ลุ้นนะเนี่ย ลุ้นมาก มาขวดที่4ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็วเลย ไปอย่างรวดเร็ว โอ้โห Celestial Celestial โอ้ไม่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 นะ ไม่เอาสิไม่เอาอย่างนี้ ขอหลัก10 ล้านขึ้นไป100 ล้านมาก็ดี ขวดที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เหลืออีก3ขวด <laughs> ลืมแล้ว ตื่นเต้นเกิน โอเค มาปึ๊บ โอ้โห อะไรเนี่ย Arcane ผมว่าผมเกลือแน่เลย <laughs> โอ้ยความเกลือมา อีก2ขวดสุดท้าย2ขวดสุดท้าย ขอดีๆ ขอดีๆ ขอดีๆเถอะ ขอดีๆ ขอร้อง มาเถอะ มา มา ขอดีๆ ปึ๊บ เอากดผิด กดผิด กดผิด เอาขอโทษครับ โอเค มา โอ้โห กาแล็กซี่ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ เหลือขวดเดียวสุดท้าย ปึ๊บ โอ้ เดี๋ยว มา heavenly potion ขวดสุดท้าย โอ้ ได้สุด แค่น้ำยา heavenly potion ผมก็ท้อแล้ว มา ถึงไฮไลท์ของเรา Oblivion Potion ใช้แล้วนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อน ตื่นเต้น น้ำยานี้ โอ้ผมก็จะเก็บได้นะ Oblivion ขอดีๆ ขอดีๆให้ผมหน่อย มา Oblivion โอ้โห โอ้ โอ้ จบเลย โอ้ น้ำยาที่ผมเตรียมมา โอ้ so sad so เศร้ากันเลยทีเดียว โอ้ยที่ได้มา โอ้ บีฮาเดสกาแล็กซี่ซุดโพไซดอน2อัน ไม่ได้อยากได้แล้ว อยากได้อย่างอื่น โอ้โห เกลือนะครับ โอเคนะครับ ข้อสรุปในคลิปนี้ก็คือ ผมได้ออร่าอะไรมาบ้างนะ ก็จะมีเป็น ที่ได้มาเป็น Celestial ซึ่งผมเอาไป craft แล้ว แล้วก็มีเป็น ที่ได้มานะ ก็ดูก่อนนะ มีโพไซดอน2อัน มีซุดอันนึง มีฮาเดสอันนึง แล้วก็กาแล็กซี่ ใช่ แล้วก็ บางอันก็เกลือ โอ้แต่เสียดาย Oblivion โอ้โห Oblivion หนึ่งใน โอ้ ได้1ใน4ล้านมา เอามาทำไม โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะไปเก็บ craft น้ำยาใหม่นะครับ โอ้โห รู้สึกผิดหวังมาก ผิดหวังมากนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังมีโอกาสได้อีกเว้ย <laughs> มั้ง อาจจะมีโอกาสได้อยู่หรือเปล่า ดวงอาจจะหายไปกับการสุ่มได้ออร่ารูนไปที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห โอเค โอเค ในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ จะมาหาคอนเทนต์มาให้ดูกันนะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าใครจะสุ่มเอ้ยใครจะสุ่มน้ำยา อย่าให้เป็นเหมือนผมนะ